กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ MIUI นะครับ สิบสอง กับฟีเจอร์ที่ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น และรายชื่ออุปกรณ์ที่คาดได้รับการอัปเดตนะครับ สำหรับอันนี้น่าจะเป็นแค่ข่าวลือนะหรือแบบเป็นแนวคิดของผู้ใช้นะครับผมที่เรารวบรวมกัน มานะครับผมไม่ใช่อย่างเป็นทางการของ Xiaomi นะครับนี่คือแบบเรา คาดคะเนกันนะครับ เหมือนที่ของ iOS หรือของระบบอื่นนะครับ วันนี้นะครับจะมีข่าวสารดีอัปเดตมานะครับ ก็คือฟีเจอร์บน MIUI สิบสอง นั่นเอง นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้มันมาแรงเพื่อการมีเสียเวลามาดูกันว่ามีอัปเดตบ้างนะครับ MIUI สิบเอ็ด ก็เปิดตัวไปเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาในปี สองพันสิบเก้า และในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม Xiaomi ก็ได้ประกาศว่า MIUI สิบสอง ได้มีการพัฒนาไป เพื่อจะพัฒนา MIUI ที่ สิบสอง นะครับ คือ สิบเอ็ด ได้ประกาศหยุดไปจน สิบสอง โผล่มา ซึ่งคาดว่าจะมาถึงในเร็วๆนี้นะครับ หลังจาก ที่ว่าประกาศเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ วันนะครับ MIUI โดยทั่วไปจะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนทุกปี แต่วันนี้นะครับเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ วัน MIUI นะครับ ก็ได้ประกาศนะครับผม แต่วันนี้ฟีเจอร์ interface ของ MIUI สิบสอง ก็ได้หลุดออกมา ซึ่งสามารถเผยถึงรูปแบบหน้าตาที่เปลี่ยนไปใน MIUI สิบสอง รวมถึงได้หลุดรายชื่ออุปกรณ์ที่คาดว่าจะได้การอัปเดต นะครับผมให้เราทราบกันโดยคร่าวๆนะครับ โดยโพสต์ที่จะถูกเผยแพร่ในนักพัฒนาของ นะครับ ในส่วนของนะครับผมจะสามารถมีอะไรบ้างมาเจอกันนะครับ คือโพสต์อันนี้นะครับ ยังไม่เป็นทางการนะครับเหมือนเป็นการเป็นข่าวลือนะครับผม ฉะนั้นให้รอเป็นทางการก็ สักหน่อยนะครับ อ่ะอันที่หนึ่งนะครับผม MIUI ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ MIUI ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติบางอย่างอาจจะไม่เหมือนกับสิ่งใหม่ อันของจริงกับของอันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ มีการคลาดเคลื่อนบ้างนะครับผม เพราะมันทดสอบโดย Developer Preview บนพื้นฐานของ Android สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามก็ เสพมีสติกันนะครับ อันที่หนึ่ง MIUI สิบสอง New Navigation Bar and Gesture Gesture นะครับ Animation ในระบบ Global ของ MIUI สิบเอ็ด ก็ช้ากว่ารุ่นอื่น วันนี้ Animation เวอร์ชันเก่าที่ไม่เสถียรและไม่คงที่ก็ชวนแสนจะอึดอัด ตอนนี้เปลี่ยนแปลงนะครับผมให้มันดูแบบสวยงามมากขึ้น นะครับ ให้ดูสมบูรณ์มากขึ้นใน MIUI สิบสอง นะครับผม ซึ่งก็ออกมาดีเลยนะครับผม คาดว่าคงจะออกมาไม่นานนะครับ คงจะออกมาเร็วๆนี้ สอง New Multitasking with New Animation นะครับ จากการเปิดตัวของ MIUI สิบเอ็ด ที่ผ่านมาทำให้การเปลี่ยนรูปแบบ Multitask ที่ดูดีขึ้นและ smooth มากขึ้น ดูนะการอัปเดตครั้งนี้จะเปลี่ยนนะครับในส่วนของเมนู Multitask ที่ดีขึ้นกว่าเดิม เน้นความลื่นไหลและแอนิเมชันให้ดูน่ารักกว่านะครับ โดย MIUI สิบสอง นี้จะมาพร้อมกับการออกแบบและภาพเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลกว่าเดิม งานนี้ต้องรอเลยว่ามันจะดีกว่าเดิมหรือไม่นะครับผม สาม New Camera ยู ไอ นะครับ จากแหล่งที่อ้างอิงได้กล่าวถึงการออกแบบ ยู ไอ ของกล้องนะแบบใหม่ โดยถูกแก้ไขและปรับเปลี่ยนให้ดูสมบูรณ์มากขึ้น ด้วยการปรับปรุงโมดูลเลนส์ต่ออย่างต่อเนื่องทำให้การใช้งานของผู้ใช้ที่ทำได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้น ยู ไอ ของกล้องที่ดีจึงความจำเป็นที่ได้รับการปรับปรุงนะครับ สี่ New Notification System นะครับ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ MIUI สิบสอง ได้การปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบ Notification ใหม่คือการแจ้งเตือนนะครับ โดยจะโดยเราจะเห็นได้ว่าหน้า Multitask นะครับ จะเปลี่ยนไปบ้างนะผมเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในช่วงนู้นเลยนะครับผม ห้า Perfect Dark Mode นะครับ MIUI เวอร์ชันนี้ที่เสถียรมี Dark Mode หรือโหมดมืดนะครับที่เราใช้งานกันแล้ว แต่บางอย่างที่ MIUI ทำไม่ได้ สิบเอ็ด ทำไม่ได้ ก็คือการเปลี่ยนให้ทุกๆแอปพลิเคชันเป็น Dark Mode มีเพียงแค่แอปพลิเคชันที่รองรับเท่านั้น รวมถึงแอปพลิเคชันของระบบหรือ System บางตัวก็ไม่รองรับนับในโหมดนี้ ยิ่งทำให้ MIUI สิบสอง ปรับปรุงประสบการณ์โหมดมืดหรือ Dark Mode ให้รองรับทุกแอปพลิเคชันทั้งในระบบทั่วไปและแอปพลิเคชันภายนอกนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นฟีเจอร์คร่าวๆนะครับของ MIUI สิบสอง ส่วนใครที่ชอบไม่ชอบหรืออยากให้ MIUI สิบสอง เปลี่ยนแปลงอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับถัดมาจะเป็นรายชื่อและรายของเครื่องที่รองรับกันนะครับ List of Xiaomi phones to receive MIUI สิบสอง Xiaomi Digital Series Xiaomi Mi สิบ Pro Xiaomi Mi สิบ Xiaomi เก้า Xiaomi เก้า เอส อี Xiaomi เก้า Pro Xiaomi เก้า Lite Xiaomi แปด Pro Xiaomi แปด และ Xiaomi แปด Lite นะครับ Xiaomi ซี ซี Series Xiaomi ซี ซี เก้า Pro Mi Note สิบ Xiaomi ซี ซี เก้า Xiaomi ซี ซี เก้า อี Mi เอ สาม Xiaomi Mix Max Series Mi Mix Alpha Mi Mix สาม Mi Mix สอง เอส Mi Mix สอง Mi Max สอง Poco Series Poco เอฟ วัน Poco เอ็กซ์ ทู Redmi Phone Redmi เค สามสิบ Redmi เค ยี่สิบ Pro Mi เก้า ที Pro Redmi เค ยี่สิบ Mi เก้า ที Redmi Note แปด Pro Redmi Note แปด Redmi แปด ที Redmi Note เจ็ด Pro Redmi Note เจ็ด Redmi Note เจ็ด เอส Redmi แปด Redmi แปด เอ Redmi เจ็ด Redmi เจ็ด เอ Redmi วาย หนึ่ง Redmi Note ห้า เอ Redmi Note ห้า เอ Prime Redmi วาย หนึ่ง Lite Redmi วาย สอง เอส สอง Redmi วาย สาม Redmi Note หก Pro Mi เอ สอง Lite Redmi Note หก Redmi หก Redmi Note ห้า Pro Redmi Note ห้า Redmi Note ห้า Plus Redmi ห้า ห้า เอ Redmi Note สี่ สี่ เอ็กซ์ ขอย้ำนะครับ อันนี้เป็นเพียงข่าวลือนะครับ ข่าวลือและการคาดคะเนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อให้รออย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับช่วงไหนก็ยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเก็บไอทีคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมนะครับผมสวัสดีครับ